เอาให้คุณยายเส้นหนึ่งนะคะ เอาให้เส้นหนึ่งค่ะ อ่ะโอ้ยเก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยนะคะ เก่งมากเลยจ้า
ทำไมอ่ะ
อะไรคะ เอามาให้คุณยายอันหนึ่งเอามาให้คุณยายเส้นหนึ่งค่ะ หวีผมให้สวยๆนะคะน้องเอิญเอิญ bye bye เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้น้องเอิญเอิญจะไปไหนคะ น้องเอิญเอิญจะไปไหนคะลูก หวีผมให้สวยๆนะคะน้องเอิญเอิญเก่งเลยจังเลย ตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อยตบมือให้น้องเอิญเอิญหน่อยค่ะ เก่งมากเลยนะคะเก่ง bye bye เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อน สวยมากเลยค่ะสวยไหมคะ น้องเอิญเอิญสวยไหมคะเพื่อนเพื่อน เอาอีกเส้นหนึ่งค่ะคุณลูก เอิญเอิญสวยจังเลย เอาให้คุณยายเส้นหนึ่งค่ะ ฝาฝาฝาลูกฝา
ว่าเก็บ
ฝาค่ะ สวยไหมคะ คุณยายแต่งตัวให้น้องฝาฝาฝาลูกฝา
ว่าเก็บ
ฝาค่ะ เก่งเลยจังเลย ตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อยตบมือให้น้องเอิญเอิญหน่อยค่ะ เก่งมากเลยนะคะเก่งจะไปเยี่ยมน้องนะคะ น้อง เอิญ ให้คุณยายเส้นหนึ่งนะคะ bye bye เจอกันคลิปหน้านะคะ แต่งตัวให้น้องเอิญเอิญดีกว่าค่ะ
คาเกะ ฝากา
เอาให้คุณยายเส้นหนึ่งค่ะ เส้นเดียวค่ะเส้นเดียวอย่าเอาออกมาเยอะนะคะเส้นเดียวค่ะ เพื่อน สวยมากเลยค่ะสวยไหมคะ น้องเอิญเอิญสวยไหมคะเพื่อนเพื่อน ฝาฝาฝาลูกฝา
ไว้เก็บ
ฝาค่ะ วันนี้น้องเอิญเอิญจะไปไหนคะ น้องเอิญเอิญจะไปไหนคะลูก มัดผมให้นะคะน้องเอิญเอิญ ดีมากเลยจ้า สวยจังเลย สวยไหมคะสวยไหมคะน้องเอิญเอิญสวยไหมคะเพื่อน สวยไหมคะ คุณยายแต่งตัวให้น้อง เก่งมากค่ะเดี๋ยวเอาอีกเส้นหนึ่งค่ะเดี๋ยวเอาอีกเส้นหนึ่งนะคะ มัดอีกข้างหนึ่งค่ะคุณสวย แต่งตัวสวยๆนะคะ เอิญเอิญสวยไหมคะ เอิญเอิญสวยไหมคะ หวีผมให้สวยๆนะคะน้องเอิญเอิญ เอาให้คุณยายเส้นหนึ่งนะคะ เอิญเอิญนะคะ น้องเอิญเอิญจะไปเยี่ยมน้อง น้องเอิญเอิญ สวยไหมคะ คุณยายแต่งตัวให้น้องเอิญเอิญนะคะ น้องเอิญเอิญจะไปเยี่ยมน้อง น้องเอิญเอิญ วันนี้น้องเอิญเอิญจะไปไหนคะ น้องเอิญเอิญจะไปไหนคะลูก โอ้เก่งจังเลยปิดไว้เหมือนเดิมค่ะ สวยไหมคะ คุณยายแต่งตัวให้น้องหา เก่งมากเลยจ้า เอิญเอิญนะคะ น้องเอิญเอิญจะไปเยี่ยมน้อง น้องเอิญเอิญเอาให้คุณยายเส้นหนึ่งนะคะ เอาให้เส้นหนึ่งค่ะ โอ้ยเก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยนะจะไปเยี่ยมน้องนะคะ น้องเอาให้คุณยายเส้นหนึ่งนะคะ เอาให้เส้นหนึ่งค่ะ โอ้ยเก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ เอาให้คุณยายเส้นหนึ่งนะคะ เอาให้เส้นหนึ่งค่ะ โอ้ยเก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยนะคะ แต่งตัวสวยๆนะคะ เอิญเอิญสวยไหมคะ เอิญเอิญสวยไหมคะ เก่งเลยจังเลย ตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อยตบมือให้น้องเอิญเอิญหน่อยค่ะ เก่งมากเลยนะคะเก่งเก่งเลยจังเลย ตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อยตบมือให้น้องเอิญเอิญหน่อยค่ะ เก่งมากเลยนะคะเก่ง เอาอีกเส้นหนึ่งค่ะคุณลูก น้องเอิญเอิญเก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลยนะคะน้องเอิญเอิญ เก่งเลยจังเลย ตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อยตบมือให้น้องเอิญเอิญหน่อยค่ะ เก่งมากเลยนะคะเก่งเอิญเอิญสวยจังเลย เอาให้คุณยายเส้นหนึ่งค่ะ เก่งมากค่ะเดี๋ยวเอาอีกเส้นหนึ่งค่ะเดี๋ยวเอาอีกเส้นหนึ่งนะคะ มัดอีกข้างหนึ่งค่ะคุณสวย ฝาฝาฝาลูกฝา
ไว้เก็บ
ฝาค่ะ สวยไหมคะ คุณยายแต่งตัวให้น้องเอิญเอิญนะคะ น้องเอิญเอิญจะไปเยี่ยมน้อง น้องเอิญเอิญ
ทำไมอ่ะ
อะไรคะ เอามาให้คุณยายอันหนึ่งเอามาให้คุณยายเส้นหนึ่งค่ะ เอาให้คุณยายเส้นหนึ่งนะคะ มัดผมให้นะคะน้องเอิญเอิญ bye bye เจอกันคลิปหน้านะคะ เอาให้คุณยายเส้นหนึ่งนะคะ เอาให้เส้นหนึ่งค่ะ โอ้ยเก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยนะ เอาอีกเส้นหนึ่งค่ะคุณลูก ฝาฝาฝาลูกฝา
ไว้เก็บ
ฝาค่ะ เก่งเลยจังเลย ตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อยตบมือให้น้องเอิญเอิญหน่อยค่ะ เก่งมากเลยนะคะเก่ง
ทำไมอ่ะ
อะไรคะ เอามาให้คุณยายอันหนึ่งเอามาให้คุณยายเส้นหนึ่งค่ะ เอาให้คุณยายเส้นหนึ่งนะคะ เอิญเอิญสวยจังเลย เอาให้คุณยายเส้นหนึ่งค่ะ จะไปเยี่ยมน้องนะคะ น้อง โอ้เก่งจังเลยปิดไว้เหมือนเดิมค่ะมากเลยจ้า สวยจังเลย สวยไหมคะสวยไหมคะน้องเอิญเอิญสวยไหมคะเพื่อน น้องเอิญเอิญเก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลยนะคะน้องเอิญเอิญ วันนี้น้องเอิญเอิญจะไปไหนคะ น้องเอิญเอิญจะไปไหนคะลูกยายแต่งตัวให้นะคะ